สวัสดีค่ะ มาฟาร์มพริกอีกแล้ว น่าจะวันนี้ น่าจะเป็นวันสุดท้ายของปีนี้นะคะ ที่มาเก็บพริกที่นี่ เก็บปนกันเลย ที่กำลังเก็บอยู่นี่เป็นพริกแมงป่องค่ะ จะเก็บปนกันระหว่างแมงป่องกับพริกปีศาจ เอ๊ะ ทำไมยาวๆ เขาไถทิ้งแล้วนะคะ ยังดีที่ ที่ยังมาทัน มาทันที่เขายังไม่ไถกลบค่ะ ที่ฟาร์มนี้เขาขาย คือเก็บแล้วไปให้เขาชั่งนะคะ เขาคิดน้ำหนัก พาวละ หนึ่งเหรียญ ห้าสิบเซนต์ ไม่แพงค่ะ รู้สึกขึ้นราคา ขึ้นราคาทุกปี เนี่ยค่ะ แมงป่อง อันนี้คือแมงป่อง ท่านผู้ชมทราบแล้วนะคะ ทางฝั่งนี้จะเป็นแมงป่อง อุ้ย แฉะแฉะ เดินต่อไม่ได้แล้วค่ะ ทางนั้นแฉะจัง นี่คือ คือรอไถทิ้งเท่านั้นค่ะ น่ะ เขาไถทิ้งไป ตรงนี้ก็สามแปลงแล้วค่ะ ที่เขาไถทิ้ง น่าเสียดายมากๆ โอ้ย <laughs> พริกโดนความเย็นตอนกลางคืนค่ะ พริกจะลวก ส่วนใบไม่เหลือแล้วค่ะ ใบนั้น โดนความเย็นลวกมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ เนี่ย ความเย็น ความเย็นลวกใบ เก็บเยอะแล้ว น่ะ เละเลย โดนความเย็น เลือกเก็บลูกแข็งๆ นี่ยังแข็งอยู่ อย่างเวลาคืนไหนที่อุณหภูมิต่ำเนี่ย คนที่เขายังไม่มีเวลาเก็บพืชผักเขาโดยเฉพาะมะเขือเทศหรือไม่พริกนะคะ เขาจะเอาผ้าเหมือนผ้าห่มน่ะ มาคลุมเอาไว้ บางคนก็เอาใบไม้ค่ะคลุมไว้ แล้ว อุ้ย เสียงเหยียบพริกดังโป๊ะโป๊ะเลย นิ่มไหม ไม่นิ่ม เก็บลูกข้างล่างอะค่ะ จะไม่นิ่ม ไม่นิ่มจากความเย็น ดูต้นนี้สิ อันเนี้ย น่าจะใช้ได้เห็นแล้วเสียดาย นิ่มไหมลูกนี้ โอ้ยยังแข็งโป๊กอยู่ นี่ก็ยังแข็ง นิ่มแล้ว นี่โอ้ยยังใช้ได้ ยังไม่นิ่ม นี่ด้วย อันนี้ กลิ่นเผ็ดของพริกเนี่ยค่ะ ฟุ้งเลย เนี่ย นี่ ไม่มีใครมาเลยค่ะ มีเราสองคนแม่ลูก ลูกสาวนั่งอยู่ในรถกับหมาน้อยค่ะ <laughs> หมาน้อยเนี่ยสั่นงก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 เลยอากาศมันเย็น ยังแข็งอยู่ค่ะ อ๋อ ต้นนี้ เออ ใช้ได้ ส่วนไหนนิ่มๆ ไม่เก็บ เผื่อเอา ลองเอาไปวางไว้ค่ะ เผื่อพริกแห้งไปเอง แห้งๆแล้วเก็บเม็ดง่าย ง่ายกว่าสดๆ โอ้โห วันนั้น หาแล้วกว่าจะ เอามีดค่อยๆแคะเม็ดออกมาค่ะยาก นิ่มอันนี้ แข็ง ไหนมีลูกใหญ่ลูกนึงคะ อุ้ย เป็นน้ำเลย โอ้โห ดูฝั่งนั้นนะ นะคะ ยังเยอะอยู่เลย จะข้ามไปเก็บพริกผี อุ้ย เหยียบพริก ดังโป๊ะ นี่ ค่ะยังเยอะยังมีอีกเยอะ ข้ามไปเก็บพริกผี ดูนี่คะที่เขาไถทิ้ง พริกทั้งนั้นแดงๆค่ะเนี่ยถึงได้บอกว่า แทนที่จะเปิดให้ลูกค้ามาเก็บฟรี เหมือนกับเป็นการ คืนกำไรให้ลูกค้าไงคะ ไม่รู้จะเริ่มเก็บตรงไหนดี หาหาจุด โอ๊ย แฉะข้างล่าง เอารถไถ นี่อันอันนี้เป็นพริกปีศาจนะคะ Ghost Pepper ที่เก็บเมื่อกี้นี้เป็น scorpion เป็นแมงป่อง อันไหนที่จับมันมันเละๆเหมือนโดนน้ำร้อนลวกไม่เก็บนะ เยอะ ไปตรงนี้ดีกว่าค่ะ โอ้ยแฉะ นี่ค่ะ ก็ยัง นี่เขาไถ สามแปลง นี่แหละ ที่ชิมวันนั้นนะ วิ่งออกจาก ตรงนี้แทบไม่ทัน อุ้ยมันแฉะค่ะ ไหนดูสิ นิ่มไหม ขึ้นแฉะ นะเหยียบพริกดังโป๊ะเลย นี่ลูกดิบ ดิบๆอย่างนี้ก็เขียวๆอย่างนี้ก็เผ็ดเผ็ดนะคะ วันนี้ไม่กล้าชิม มันเผ็ด มีแต่ลูกนิ่มๆ เดี๋ยวถุงขาว เผ็ดมากเลยเนี่ย น่าเสียดายมากเลยค่ะ นู่นนะคะถึงนู่นไม่ใช่นิดเดียว เขาปลูกมากเกิน เขาคาดการผิด ค่ะ ไหนต้นนี้สิสีส้มๆเนี่ย ส้มๆนี่น่าจะ แต่ก็แก่แล้วนะ อืม คิดว่าประมาณห้าพาว พาวละเหรียญห้าสิบเซนต์ นิ่มไหมเนี่ย หนักแล้วค่ะถุง โอ้ จริงแล้วค่ะ ตั้งใจจะมา มาเก็บแบบเนี้ย แล้วก็เอาไปแขวนไว้ค่ะ แต่มัน มันไม่ได้เพราะว่า บางเม็ดเนี่ยมันจะนิ่มแล้ว ถึงเอาไปแขวนไว้ก็เน่า เนี่ยค่ะ นิ่มจากความเย็นน่ะ คลิปยาวแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างปลอดภัย เสียดายพริก เสียดายมากๆเลยค่ะ